สวัสดีครับ มาพบกันกับช่องหนุ่มโรงงานกับการเกษตรนะครับ วันนี้ มาทำคลิปเกี่ยวกับ ไผ่นะครับ ไผ่กิมซุงนะครับ เป็นไผ่ที่นำเข้ามาจากประเทศไต้หวันนะครับ ไม่ทราบเหมือนกันว่าใครเป็นคนเอาเข้ามาครับได้รับความนิยมมากนะครับ ในหมู่เกษตรกรนะครับ ไผ่กิมซุง เขาจะดกนะครับ แล้วก็หวานกรอบนะครับกินอร่อยนะครับ คนไทยเอามาพัฒนาสายพันธุ์นะครับเปลี่ยนชื่อเป็นไผ่ตรงลืมแล้งนะครับนั่นแหละครับ อันเดียวกัน ครับ ขนาดฝนไม่ค่อยตกนะครับ จะดกมากนะครับ ไผ่กิมซุง ออกหน้าแล้งได้นะครับ ถ้ามีน้ำนะครับสามารถออกนอก ฤดูได้เลย ผมเคยทำอยู่ปีหนึ่ง ก็ได้ราคาเป็น2 เท่านะครับของหน้าฝนเลย ขายดีมากนะครับไม่พอขายนะครับส่งท่าเรือ มีเท่าไหร่เอาหมดนะ ทั้งดองด้วยนะครับอันไหนที่เรามันบินนะ ก็เอาไว้ดองนะครับ เป็นเพื่อนคนไหน มีที่นะครับ เป็นไว้สักล็อกหนึ่งนะครับ ปลูก แน่นอนเลยนะครับ ได้พอค่ากับข้าวนะครับ ตรงนี้ล็อกนี้ ประมาณไร่หนึ่งนะครับ ประมาณไร่หนึ่ง ก็ประมาณ3 วัน 4 วันมาตัดทีนะครับ ตัดทีก็จะได้ประมาณ600-700นะครับ ได้ค่ากับข้าวนะครับเต็มตู้เย็นนะครับตลอดนะครับ หมูเห็ดเป็ดไก่ ไม่ต้องฟักนะครับ ตรงนี้ปลูกมา 6-7 ปีแล้ว ก็ยังให้ผลผลิตเหมือนเดิมนะครับ ขยายพันธุ์ก็ไม่ยากนะครับเพื่อนๆ FC อยากได้ก็ทักมานะครับตัดไปให้นะครับ การขยายพันธุ์ก็แค่นี้นะครับเนี่ยเพื่อนๆตัดตรงนี้ออกไปเลย แล้วเราก็ตัดนี่ ตัดตรงนี้ให้มีรากตรงนี้ครับให้เห็นราก ดูรากหน่อยใหม่ๆหน่อยครับสีขาวๆเนี่ยครับตัดไปเลย แล้วก็ไปฝังกบเลยนะครับ ฝังกบก็อาจจะมีที่เท่าแกบหน่อยให้ดินร่วนซุยหน่อยนะครับรดน้ำนะครับ หลุมหนึ่งสักประมาณ 2-3 กิ่งนะครับเผื่อตาย เป็นครับชัวร์ 100% แต่บางเจ้าซื้อมาก็ไม่ได้พันธุ์แท้นะครับไผ่กิมซุงแต่ของผมนี่โชคดีหน่อย ที่ซื้อจากบ้านหมอนะครับ เพื่อนๆที่บ้านหมอบอกมีนะครับแถวบ้านกลุ่ม ก็ไปซื้อมานะครับ 6-7 ปีที่แล้วนะครับ โอเคได้ของแท้นะครับ หน่อใหญ่ไฟกระพริบนะครับ ใครอยากได้ก็ทักทายมานะครับ ปกติก็ให้ฟรีนะครับแต่ไอ้ที่ ขายก็มี คนที่ไม่รู้จักนะครับมาขอ ตอนขายไปบ้างครับครับ ตรงนี้ประมาณ ไร่หนึ่งนะครับ ล็อกนี้ไร่หนึ่ง เก็บทีก็เกือบ2 ถุงปุ๋ยนะครับ เกือบ100 โลครับเนี่ย จะมีรอยนะเพื่อนเห็นไหม รอยหนูครับเพราะว่าความอ่อนครับความหวานของเขา ความอ่อนความหวานของเขานะครับ ล่อใจหนูนะครับ ปลูกก็ไม่ยากนะครับเพื่อนๆจะบินแล้ว จะบินใช้ได้นะครับอย่างนี้ ก็ตัดเอาไว้ดองครับ มีเกือบทุกกอนะครับ ปลูกไม่ยากนะครับเพื่อน วิธีการปลูกก็ดูนิดนึง เพื่อนที่มีนาข้างๆเพื่อนบ้านมีนาข้างๆเราก็ดูนิดนึงนะครับปลูกให้มันเป็นแนวนะครับ แนวขึ้นแสงแดดนะครับ ไม่ใช่ไปปลูกให้ล่มไป พาด นาเขานะครับไม่ได้นะครับ ข้าวเขาไม่ขึ้นนะครับ คนไม่เข้าใจว่าเอ้ยปลูกยังไง อธิบายให้เขา ให้ฟังนะครับ ก็อย่างนี้นะครับเพื่อน อันหน้าตรงนี้ เป็นทางทิศตะวันออกนะครับ ตะวันออกตะวันก็ขึ้นอย่างนี้นะครับ ขึ้นแดดมันก็จะส่องเข้ามาในสวนเรามันก็จะไม่เป๋ออกไป นาคนอื่นนะครับ เราปลูกตามแนว แสงแดดนะครับแล้วมันก็ไปตกหลังสวน นะครับ หลังสวนก็ต้องเป็น ที่เรานะครับเพื่อนถ้าหลังสวนเป็นนาคนอื่นก็ มีปัญหากันอีกนะครับ แต่เนี่ย ของผมจะอยู่คันแดนเนี่ย พอเขาเกี่ยวข้าวเสร็จผมก็ จะมาโชว์สปิริตนะครับ ใกล้กันรถไถมาดันนะครับออกไม่ให้มันรกนะครับ อยู่ใกล้กันนะครับ ต้องมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับ เขาไม่ได้พูดนะครับ แต่เราต้องรู้นะครับ รู้ด้วยตัวเองนะครับ ทำนาทำเกษตรกรเหมือนกันนะครับ ไม่ให้เขาเดือดร้อนนะ พอเขาเกี่ยวเสร็จผมก็เริ่มตัดละ ตัดให้มันโล่งๆไม่ให้มันไปรก ถึงมันจะใกล้เขาครับ ก็ต้องรู้นะครับกาลเทศะ สวนไม่ใช่ว่าทำแต่ เอาตัวเองเข้าว่านะครับ ไม่ได้นะครับ เห็นแก่ตัวไม่ได้นะครับ อยู่ยากนะครับ สังคมเรา ก็คลิปนี้จะมีประมาณนี้นะครับ ใครที่สนใจก็ทักมานะ พร้อมนะครับ ให้คำแนะนำนะครับ สวัสดีครับ